สวัสดีครับ iOS 17 มาพร้อมกับหนึ่งในคุณสมบัติที่น่าใช้สุดๆ นั่นคือ NameCard ให้เราสามารถแลกเปลี่ยนรายชื่อในการติดต่อของเรา กับบุคคลอื่นๆ แบบไร้สาย แค่เอาเครื่องมาวางใกล้ๆกัน เพื่อส่งและแชร์ข้อมูลได้ทันที พร้อมเอฟเฟกต์แอนิเมชันและเสียงที่น่าใช้สุดๆ แต่เพื่อนๆ หลายคนพบว่าหลังจากที่อัปเดตเป็น iOS 17 แล้ว ไม่สามารถใช้งานคุณสมบัติ NameCard ได้ ปัญหานี้แก้ไขได้ง่ายๆครับ ด้วยการตรวจสอบง่ายๆ 4 รายการ ตรวจสอบว่าเราเปิดการเชื่อมต่อแบบไร้สายเอาไว้ เปิดการแชร์ผ่าน AirDrop และตั้งรายชื่อหลักของเราในแอปรายชื่อแล้ว ไปดูวิธีตรวจสอบกันเลยครับ เริ่มจากในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า ให้เพื่อนๆตรวจสอบว่าเราเปิดใช้งาน Wi-Fi และ Bluetooth เอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นแตะหัวข้อทั่วไป แตะ AirDrop แล้วตรวจสอบว่าสวิตช์นำอุปกรณ์ทั้งสองมาไว้ใกล้กันถูกเปิดใช้งานเอาไว้แล้วครับ จากนั้นย้อนกลับไปยังหน้าจอหลักในการตั้งค่า ให้เลื่อนไปที่การตั้งค่ารายชื่อแล้วแตะเลือก ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ในหัวข้อข้อมูลของฉัน ให้ดูว่าทางด้านขวาสุด มีรายชื่อของเราแสดงขึ้นมาหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีแสดงว่ายังไม่ได้ตั้งค่าครับ ให้เพื่อนๆแตะเลือก รายชื่อต่างๆ ในเครื่องของเราจะแสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกรายชื่อที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อแตะเลือกแล้วชื่อที่เลือกจะแสดงขึ้นมาทางด้านขวา เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เมื่อตรวจสอบการตั้งค่าทั้งหมดครบแล้ว จากนี้ไปเพื่อนๆก็พร้อมใช้งาน NameDrop บน iOS 17 ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ